สิ่งที่ทำให้คุณมีเงินอย่างแน่นอนตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ การมีเงินของคุณอย่างแน่นอน อันดับแรกเลย คุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณสามารถมีเงินแบบที่คุณปรารถนาได้ เพราะถ้าคุณเชื่อมันนะคะ ยังไงก็ยังมีความเป็นไปได้เสมอค่ะ ต่อให้วันนี้เหตุการณ์สถานการณ์อะไรยังไม่พร้อม แต่คุณมีความเชื่อเดี๋ยวคุณจะหาวิธีการจนได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คุณต้องหาไอเดียใหม่ๆนะ เพื่อเริ่มต้นลองทำมันตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าไอเดียอะไรที่มันปิ๊งแวบเข้ามาในหัวคุณ อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่อากาศ คว้ามันเป็นโอกาสซะเพราะนั่นอาจจะเป็นโอกาสทองคำสำหรับคุณก็ได้ ข้อต่อมานะคะ อันนี้ฟรีการตลาดเลยค่ะ คุณลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ซะ แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มคุณเรียนรู้และสร้างตัวตนได้ เป็นเราในแบบของเราบางทีเงินเข้าแบบไม่รู้ตัวนะจ๊ะสำคัญสุดๆเลยคือคุณต้องเรียนรู้วิธีบริหารเงินตั้งแต่วันนี้ เงินน้อยยิ่งต้องรีบบริหารแบ่งเงินจัดสรรเงินเอาไว้ลงทุนเอาไว้เก็บเอาไว้ต่อยอด หรือเอาไว้ใช้ในอนาคตต้องทำมันตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเงินน้อยยังบริหารไม่ได้เงินมากก็บริหารไม่